ต้องปลาหมึกขาวมา
เอ้ยขาอย่างยาว
ถอดบ่ได้บ่ต้องถอด
อืม
อยากกินขามันบ่มีขา
เออ หนูเห็นประจูมยัง
ไหนจุ่ม
นั่นแหละ นู่นข้างหลังหนูก็มีเด้
เก็บบ่ได้บ่ต้องเก็บ
โอ้ยก็เอาใหม่ แท่งอะเนาะ
ข้างหลังนี่ดอก
นั่นเด้
นี่
เออ
ดอกเดียว
บ่ได้ก็บ่ต้องเอาเขาว่า อันนี้อีกดอกหนึ่งอะได้ขามันได้น่ะตัวนั้น
ไหน
เห็นบ่ เราก็เปิด เปิดหาสิแหละนี่ ห้องสาวประมดคือบ่เห็นวะ หนูมาคือเห็นวะ ฉันบ่ได้กินเลยได้นี่ เอาเก็บมาเก็บ เร็วๆเก็บเห็ดเก็บเห็ด หนู
แมงมุม
มันก็ได้เกี่ยวยังกับแมงมุมอยู่นี่ เก็บ
มันสิกัด
มันบ่กัดดอก
อันนี้หน่อยบ่ต้องเก็บหน่อยอยู่
อันไหนหน่อย
เนี่ย
เก็บเห็ดเขาบ่ได้อยากกินดอกบ้านดอกซ่าเขาอยากกินดอก ดอกจูม
หากบ่ออก หากบ่ออกว่ะ
หากได้บ่ออก
หากเฮ็ด
มันมันถือกันนี่กัดละเด้มันผุแล้ว
ร่นเหรอ
อืม หมายถึงว่าหนอนมันกินข้างล่างมันแล้ว
กี่วันเหรอ ก็คือเฮ็ดปะปะตามโม
แล้วมันอยากมาเก็บเห็ดบัดเห็นเห็ดผัดบ่เก็บ
ก็มันหก
ก็แจ้งแต่เห็ดมันก็ออกบนหกหกนั่นแหละ โอ้ย
เก่งเป่าขาดติ
โอ้
ไม่อันนี้นะ
นี่เห็นบ่หอยนี่ นี่นี่ตัวก้านมันนี่นี่นี่
มันกินหากนำนะ
ตัวมากินเห็ดนี่นี่นี่
มันกินหากนำ
เห็นหน่อยนี่มันสิเหลือแม่งหยังนี่มันกินนี่ นี่
เอาไปอยู่นำบ่
เอาเลยเนาะเอาขามัน โอ้โอ้โอ้ดึงได้บ่เนาะโอ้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  เอ
โอ้อีหยัง้
ยขายังแข็งเลยจนเออดึงบ่ออก
เอาเสียม
นี่เห็นเนาะ นี่ตัวก้านนี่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  ตัวมากินเห็ดนี่ เห็นยังตัวก้านมันเนี่ย สิบ่ได้กินกะย้อนตัวนี้เดียวเดียวแหละนี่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 กำลังมาเลยนี่
ฉีดยาขา ดอกหน่อยเกิน
ดอกหน่อยก็เอาเลยนะเอาไว้เฮ็ดหยัง กินได้คือกันตัว
แต่มันเห็ดยาก
ยากดอก
ขาแข็งใช่ปะ
ตัวนี้เกือบบ่ได้ เห็นนะมันกินไปแล้ว หอยมันกินไปแล้ว
มันกินให้ตัวมดถอนบ่ได้
มันกินนี่ดิ
เอาขามันแน่
โอ้ยเอาดอก ตัวนี้ก็ดึงบ่ออก ติดอีหยังติดหากใหม่โอ้ย สำนีก็เอาไปเนาะ รอบเที่ยง รอบเที่ยงรอบเที่ยง
สิเอาหรือไม่เอา